ก็คือว่าโสดรอบสองเนาะ
สนิทเลย ฮอดรอบสอง เป็นผู้สาวรอบสอง
แต่ที่สร้างครอบสร้างครัวมานี่
<laughs>
ได้มีลูกมีเต้าแล้วบ่หรือว่ายังบ่มีจักคนเลย
บ่มี โดยบ่มีนำกัน
โอ
บ่มีลูกนำกัน
้
อืม
ถือว่าบ่มีลูกมีเต้า
บัดนี้เด้ ออกมาพร้อมที่จะมีคู่อีกเทื่อหนึ่ง
แม่น เปิดใจหาคู่หาคิง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์บ่
พันเปอร์เซ็นต์เลย
พันเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์เลย
ป๊าดโธ่
<laughs>
ครับพร้อมแน่พี่น้อง
พร้อมครับพร้อมในฮอดพันเปอร์เซ็นต์ออกมาเปิดใจครั้งนี่พี่น้องเอ้ย
โดย
มีสเปกแบบใดอยากโอ้ลมแบบความผิวพรรณวรรณะเขาสูงต่ำดำขาว มักคนแบบใด
ก็บ่มีสเปกดอก ขอแต่แบบเว้าถูกคอกัน เว้าเข้าอกเข้าใจกัน
โอ้ เพิ่นว่าสเปกบ่ตายตัว
ก็พอ โดย
เออ เอาที่ความเข้าใจเป็นหลัก
โดย
ครับสบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวกับไพเบิดทุกคู่ทุกคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ภายในเนาะหรือว่าอยู่ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวคำไพคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่าวคำไพก็เดินทางมาแถวเมืองอุทุมพรพี่น้องเอ้ยหรือว่าที่เซโนเนาะมื้อนี้ก็นำมาหาสาวโสดคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็คือว่าสาวโสดคนนี้สาวโสดหน้าใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะว่าเพิ่นนั่นคือว่าเปิดห้างขายเครื่องหรือว่าจังไดนี่เนาะว่ากันทางบ่าวไผก็ยังบ่ทันได้ฮู้รายละเอียดคักแน่พี่น้องเอ้ยก็สิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นเนาะว่าเพิ่นมีชื่อเสียงเรียงนามชื่อจังไดอายุน้อยหรือหลายประมาณใดพี่น้องเอ้ยเนาะคันว่าเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวคำไผได้ทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมต่อๆไปในเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าบ่าวคำไผว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องนำ เอฟ ซี เฮาหลายๆท่านหลายๆภาคส่วนหลายเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ยเนาะป้าพี่น้องเอ้ยว่าหลายมันก็สิเสียเวลาหลายกว่านี้เนาะก็สิชวนพี่ชวนน้องเฮาชวน เอฟ ซี เฮาเข้าไปหาทางสาวโสดหน้าใหม่คนนี้นำกันเลยพี่น้อง
สบายด
เจ้าสีบายด
สบายดีเด้อ
อ่ายกมือสบายดีแหน่แล้วหนึ่ง
ีเจ้า
สบายดี เอฟ ซีนำโดย
โดย สบายดี อ่า โตมันยังเนาะทางหลังลายเลยผู้สาว
แม่นถ่านเจ้าตุนถ่านไว้ยามฝน
ถ้า อืม
มันหาซื้อยากเดะ
โดย โดย
โดย
ซื้อขายบ่หรือว่าใดๆนะ
แม่นแล้ว ซื้อไว้ขาย
โอ้คันว่ามีผู้มาซื้อก็ขายนำ
แม่นแล้ว
แล้วก็เอาไว้จุไว้ใส่นำ
แม่นแล้ว
มื้อนี้มาที่น้องมากับบ่าวคำไพ
โดย
ครั้งแรกที่เขามา
โดย
แม่นแม่น
หาทางสาว ยังบ่จักชื่อซ้ำ
ก่อนอื่นก็สิถามชื่อทางเพิ่นก่อนเนาะ
โดย
ขออนุญาตถามชื่อหยังเนาะ
โดยชื่อสาววานิดา
ชื่อหยัง
สาววานิดา
อ๋อสาววนิดาอายุเท่าไหร่ล่ะ
อายุสามสิบห้าปีสิเข้าสามหกแล้ว
โอ้ปีนี้สามสิบห้า
โดย
ใกล้สิฮอดสามสิบหกแล้วมอแล้ว
ฮอดสามสิบหกแล้ว
หมอแล้ว โดยแม่นแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ยังโสดบ่
คือ
โดยโสดอยู่เจ้า
สาวโสดหน้าใหม่เห็นเห็นเพิ่นมาถ่ายเนาะ YouTube เพิ่นมาถ่ายทำว่าสาวโสดบ้านนี้ใช่ว่าสาวโสดบ่คือว่ามีกิจการเฮ็ดอยู่ยังโสดเสยมี
หรือว่าเพิ่นมีกิจการเฮ็ดนี่บ่บ่มีเวลา
เออ หนุ่มบ่กล้าจีบ
แม่นๆ
หรือว่าบ่มีเวลาให้
มัน
ที่ผ่านที่ผ่านมานี่ได้เคยแต่งงานหรือยังบ่
โดยเคยแต่งงานมาแล้ว
เคยสร้างครอบครัวแล้ว
แม่นแล้ว
จักปีและโสดมานี่จากเลิกลา
โสด จากเลิกรามานี่สองปีแล้ว
สองปีโสดสนิทเลยบัดนี้
โดย
ก็คือว่าโสดรอบสองเนาะ
สนิทเลย ฮอดรอบสอง เป็นผู้สาวรอบสอง
แต่ที่สร้างครอบสร้างครัวมานี่ได้มีลูกมีเต้าแล้วบ่หรือว่ายังบ่มีจักคนเลย
บ่มี โดยบ่มีนำกัน บ่มีลูกนำกัน
อืม
ถือว่าบ่มีลูกมีเต้า
บัดนี้เด้ออกมาพร้อมที่จะมีคู่อีกเทื่อหนึ่ง
แม่น เปิดใจหาคู่หาคิง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์บ่
พันเปอร์เซ็นต์เลย
พันเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์เลย
ป๊าดโธ่พร้อมคักพร้อมแน่พี่น้อง
พร้อมครับพร้อมในฮอดพันเปอร์เซ็นต์ออกมาเปิดใจครั้งนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
ทางเงินน้องสาวเพิ่น
อยากมีสเปคแบบใดอยากโอ้ลมแบบความผิวพรรณวรรณะเขาสูงต่ำดำขาวมักคนแบบใด
ก็บ่มีสเปกดอก ขอแต่แบบเว้าถูกคอกัน เว้าเข้าอกเข้าใจกัน
โอ้ เพิ่นว่าสเปคบ่ตายตัว
ก็พอ โดย
เออเอาที่ความเข้าใจเป็นหลัก
โดย
เนาะเออ
แล้วก็โฟกัสอยู่บ่อันในที่ว่าด้านการนั่นคุยนี่อายุน้อยหลายปานใด
อืม ก็บ่จำกัดคือกัน
บ่จำกัด
โดย
บ่ว่าสิอายุค่าประมาณสามสิบขึ้นไปเนาะ
โดยแม่นแหละ
ค่าสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบห้าจังซี่คุยได้ว่าแต่เข้าใจกันฮักจริงแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
โดย
คุยได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
บ่ว่าสิเป็นทางในหรือว่าต่างประเทศ
แม่นแล้ว
ถือว่าเพิ่นก็เปิดอัน
อายุสำคัญนี่ก็คุยได้บ่
วงกว้างได้เนาะ
แม่นถูกต้องอายุสำคัญ
อายุส่ำกันก็คุยได้
บ่
บ่ได้จำกัด โดย
อืม
และที่ที่ยันว่ามีแบบตั้งไว้ถ้าว่ามาเป็นผู้นำครอบครัว
อายุน้อยรุดเลยค่ะ อายุน้อยรุดเจ้านี่คุยได้บ่
ก็คุยได้
อืม
มันเว้าเรื่องความเข้าใจ โดย
โอ้เป็น <coughs> คนแรกและที่คุยแบบหนุ่มที่อายุน้อยกว่า
แม่นน้อง
ให้โอกาสนะ
ให้
เอิ้นว่าให้โอกาส
ให้โอกาสทั้งผู้ที่มีอายุน้อยอายุหลายเนาะแล้วก็บ่ได้จำกัดอันเรื่องผิวพรรณสูงต่ำดำขาวขอเพียงแต่ว่าคุยเข้าใจกันให้เกียรติกัน
แม่น
โดย
อ๋อ
ฮักแพงกันพี่น้องเอ้ยทางเพิ่นก็สามารถคุยได้
โดย
คือทางสาววนิดานี่ออกมาเปิดใจหรือว่าอยากมีคู่อีกเทื่อหนึ่งนี่พ่อแม่บ่ได้ว่าหยังบ่
อนุญาตแล้ว บอกเพิ่นแล้วโดย
อนุญาตเรียบร้อย โอเคเปิด ทางสว่างแล้วจ้ะเปิดทางแล้ว
แม่นถือว่าถือว่าเปิดไฟเขียวสะดวก
เออ มีมาลิ้นนำก็มาลิ้นนำลูกสาว
อ่ะ แม่นคันว่ามาดินก็ <coughs> ทางมามาแต่ก็สิพ่อทั้งพ่อแม่เพิ่นพร้อมเพราะว่าอยู่ที่นี่ก็เพิ่นเปิดกิจการขายหลายอย่างหลายแนวมีฮอดถ่านพี่น้องเนาะ
ง่าย แม่ ถ่านเต็มมะหยะเลยอยู่ในนี่เป็นสางเก็บเครื่องเสียงโอ้ครอบครัวค่อนข้างมีฐานะสมควรอยู่
ไปค่ะ พอประมาณ
คือทางน้องน้อง
เนาะ
โดย
นี่เป็นเป็นลูกคนที่เท่าใด
ลูกคนเดียวเลย
โอ
ลูก้สาวเดียว
ลูกสาวเดียวแม่น
ถือว่ากกอยู่นี่หลากอยู่นี่
แม่นแล้ว
สมพอเพิ่นจึงอยากเปิดใจหาคู่อีกเนาะเพราะว่าอยากมาซอยทั้งพ่อทั้งแม่พ่อแม่ก็อายุหลายเนาะ
ว้า หักแพง
โดย แม่นแล้ว
เพิ่นอายุหลายปานใดแล้วก็เห็นอยู่แต่บ่ฮู้อายุเพิ่น
อั่น พ่อหั้นหกสิบหกปี แม่หั้นหกสิบแปดปี
พุ่นสมพอเพิ่นจึงอยากได้ลูกเขย
แม่นกำลังวังชาก็สิเริ่มลดลงแล้วเลขหกแล้ว
แม่น
โดย
ก็หนักเวียกหนักงานเบิ่งย่อเครื่องย่อของนี่ผู้ใดฉันย่อ
แม่นแหละ ก็มีแต่พ่อแหละ ก็ช่วยกัน สามพ่อแม่ลูกนี่ช่วยกัน
ช่วยๆกัน
โดย
ถ้าเพิ่นเมื่อยนี่ก็หนักทั้งเจ้าบาดนี้
แม่น
อาโธ่
คันว่าอั่น มีอันว่าลูกค้าอยากมาซื้อถ่านในจักร้อยกระสอบนี่ก็ห่วยเนาะ
อืมพอแฮง
ยกเพื่อฮอดร้อยกระสอบนี่ก็อยู่บ่แฮงได้ผู้เฒ่า <laughs>
แม่นแล้ว
ซึ่งซึ่งเป็นห้าหกรอบก็บ่บ่หมดเด้อบ่พอเด้อ
แม่น
ก็อาศัยผู้ที่มาซื้อนำหั้นแหละ ก็ญ้อช่วยกันโดย
หาเพิ่นเนาะ
โดย
หาเพิ่น
เออ
พี่น้องเอ้ย
แม่นๆๆป๊า
เป็นลูกผู้เดียวก็ค่อนข้างยาก
ดโธ่
ยากหน่อยหนึ่งหั้นแหละ
อือๆ
โดย
ก็คือเปิดใจมานี่ก็ได้มื้อสองมื้อเนาะ
แม่นแล้ว
ก็มีคนทักเข้ามาโอ้มาคุยอยู่บ่หรือว่าแนวใด
ยัง ยังเทื่อ
ยัง
โดย
ยังเงียบอยู่
ยังเงียบอยู่
เป็นจั่งใดคือว่าเงียบ
อั่น
บ่บ่ทันได้ให้ช่องทางติดต่อบ่
ก็ แม่นแล้ว
หรือว่า YouTube เป็นคนมาถามไถ่เวลาจะคุย
เพิ่นมาถามให้เดะ มื้อเช้านี้ก็เพิ่นมาถามให้ แล้วเพิ่นอยากได้ทางติดต่ออยู่ แต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ด ยังบ่ทันได้ตั้งให้เพิ่น
อืมยังบ่ทันได้ตั้งเฟซตั้ง
โดย
LINE หยัง
โดย
ให้ติดต่อกันได้
อืมก็เลยแบบ
อาๆๆ
อืมทางหนุ่มสิทักเข้ามาหาติดต่อมาหาก็บ่ได้เพราะว่ายัง
แม่
แต่ว่า
บ่ได้ใช้เฟซใช้
แต่ว่าตอนนี้ก็มีเฟซ
LINE
มี อั่น WhatsApp อยู่ แต่ว่า
อืม
LINE หั้นบ่ทันได้ตั้ง
โอ
โดย
้
เออคือคนอยู่ใกล้นี่ส่วนหลาย
เอาสิโทรทาง LINE เนาะ
ทาง LINE ตามที่ผ่านมาที่เราโอ้ลมเนาะ
โดย โดย
โดย
อ่าสะดวกกันทางนั้นเด้อมื้อนี้สิคือสิเราก็สิหาเอา LINE ไว้
โดย
อ่าเบิ่งทางก่อนหลังไมค์ว่าเป็นจั่งใดสิตั้ง LINE ตั้งหยังได้บ่
แม่น
อันนี้ก็ยังทันได้ confirm
โดยเพื่อ
เนาะ
ความสะดวกในการติดต่อเนาะตัวนี้ครับพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
ได้คุยได้ลมถูกอกถูกใจนี่กับหนุ่มๆผู้ใดผู้หนึ่งนี่ทางน้องนี่ก็สิให้เวลาคุยกับเพิ่นนี่โดนปานใดประมาณใด
ดนปานใด
ก็ ก็บ่ใช้เวลาดอก คะแนนว่าเว้าถูกคอแล้วก็แม่น
โอเคหยุด
แม่นโอเค
เอาโลด โอเคเลยโดย
โอ
โอเคห้ยุดกับผู้นั้นเลย
โดย
ก็ถือว่าตั้งแต่ข้อยไปถ่ายคลิปทำคลิปมานี่ก็ มีแค่คนสองคนที่เว้าแบบนี้
แม่นคือ
ถ้าถ้าว่าคุยเข้าใจกันให้เกียรติกันแล้วก็พร้อมสิมาดูแลเบิ่งแยงครอบครัวเราได้นี่บ่จำเป็นต้องคุยหึงเพิ่นว่า
แม่นเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีกิจการอีกนะ
แม่น
คือภาวะผู้นำต้องสูง
เดือนหนึงนี่ถือว่ายาวเพิ่นว่าอันที่น้อง
แม่นยาว
เดือนหนึงนี่ถือว่าโดนเพิ่นว่าถ้าว่าอันฮักจริงแหละบ่ต้องว่าคุยหึง
เพราะว่า แม่นเพราะว่ากิจการมันเห็นกำไรอยู่ทุกมื้อ
แม่นแม่น
ฉะนั้นต้องเร่งคือแบบคำนวณเลยนะ
แม่นเพราะว่าแนวใดก็ต้องการหาฮักแท้หาคนมาซอยสร้างซอยสาเนาะ
เออ คือคืออยากได้แบบผู้นำครอบครัวเลยเด้เนาะ
แม่นเป็นผู้นำแหละ
เพราะว่ามีกิจการอยู่นี่ต้อง
เป็นผู้นำและเป็นผู้เป็นที่ปรึกษาได้
แม่นสำหรับการบริหารงานอยู่เรือนเนี่ย
โดย
เพราะว่า
โอ้
ทางพ่อทางแม่เพิ่นก็มีอายุหลายคือว่าเด้เนาะต่อไปก็ห่วยก็มีแต่สิมอบให้ลูกหั้นแหละบริหารงาน
โดย
บ่เฒ่า
พ่อเฒ่าต่อหั้นน่ะ
บ่เฒ่าแม่ยายก็เดี๋ยวนั่งเบิ่งและให้กำลังใจ
อืม
เป็นพ่อโพมใส่ลูกแล้วบัดนี้
เพราะว่าทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นก็มีลูกคนเดียว
เออ
เนาะ
ลูกสาวเดียวเอ้าพี่น้องหนุ่มๆที่มักฮักเนาะมาจีบนี่ถือว่าเคยเดียวเลยในบ้าน
แม่น
ชุดขาดอยู่ในหั่นเนาะ
แล้วก็ทั้งน้องเพิ่นนี่ก็ถือว่าให้อันคำแนะนำให้อันนั้นก็ชัดเจนเนาะคือเว้าแหละเขาว่าคุยกันถึกอกถึกใจกันได้บ่จำเป็นต้องคุยโดนว่าซั่น
เออ อืม
โดย
และทางน้องวนิดานี่เคยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไสบ่อยู่ลาวเรา
บ่เคยเจ้ามีแต่อ่าใหญ่มาแล้วก็พ่อแม่เพิ่นพาหาเงินแล้วก็เฮ็ด
โอ้เมืองไทยก็บ่เคยไป
นำเพิ่นนี่ บ่เคยไป
ไปดินไปเที่ยวเคยไปบ่
โอ้ไปหลิ้นไปเที่ยวไปอยู่แต่ว่าบ่เคยไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังอยู่พู้น
โอ้ คือกิจการนี่พ่อกับแม่นี่เพิ่นเปิดก่อนหน้าที่เจ้าใหญ่อีกบ่
อ่า
หรือว่าหาก็เปิดมา
ประมาณจำความได้ประมาณนั้นอายุสิบปีนี่แหละน้องอายุสิบปี้
โอ โดนสมควรได้กิจการอยู่นี่
โดย
แม่น
อ๋ออือๆสิบกว่าปี
โดย
หรือว่าซาวพู้นฮอดบ่
อายุน้องหั้นสิบปี
สิบปีเพิ่นเปิดกิจการแล้ว
แม่นแหละ
แต่ว่าน้องผู้จักความมาก็เห็นโลดบางทีเพิ่นอาจจะตั้งมาตั้งแต่น้องยังประมาณ
แม่น
สี่ห้า ขวบไปสิเนาะเพราะว่า
โดยโดย
อ
น้องเพิ่นสิบปีเพิ่นก็ว่าเห็นมีกิจการโลดนะ
ืม
โดย
อือๆฮ้วยหลักซาวพู้นแหล้วเนาะซาวกว่า
ก็ เริ่ม
ซาวซาวกว่าพุ่นแหละ
ปีพู้นแหล้ว
เริ่มตั้งแต่น้อยๆขึ้นไปดอกบ่แม่นสิว่าเห็นเป็นใหญ่โตส่ำนี้โลด
เมื่อ โอ้เมื่อก่อนหั้นอยู่นี่คือเก่าบ่
โดย
หรือว่าย้ายมาเรื่อยๆ
อยู่ในนี้แหละน้องก็เกิดอยู่ในนี้แหละ
บ่ดึกดำบรรพ์เลยเนี่ย
โดย
โอ้มีแต่ขยายเรื่อยๆเนาะ
อืม
ขยาย
แม่นแล้ว
โอ้ๆมีหลายอย่างเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยมีหยังแหน่ก็ขายอยู่ในเรือนนี่
ก็เป็นแบบลักษณะขายเครื่องย่อย
ของชำ
โดยขายของชำ
เหล้าเบียร์มีบ่
มีเหล้าเบียร์มี
เหล้ายาปลาแป้ง
โดย
โอ้
มีฮอดน้ำส้มน้ำหวานพี่น้องผู้เอ้ยหลายอย่างคันไผสิมาเป็นผู้ช่วยก็มา
เอ้า ที่ผ่านที่ผ่านมาเด้อันคือว่าโสดมาระยะนี้หั้นบ่มีหนุ่มๆแวะเวียนมาจีบบ่
มีอยู่หากแต่ว่ามีแต่แบบมาหยอกมาใยซื่อๆหยังหั้นนะก็บ่ได้แบบเขาก็บ่ได้ตั้งเขาบ่ได้บ่ได้มีบ่มีผู้จริงใจหั้นนะ
แบบใด
เว้าง่ายๆก็แบบว่ามาเว้าหยอกเล็กๆน้อยๆแล้วก็เซยไปเซยมา
โดย
อืม
อา ทักทายในวงเหล้าซื่อบ่
ประมาณนั้น
<laughs> แบบมารยาทนะเขาเอิ้นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
มารยาทเห็นกันในสังคมแล้วก็เลยทักไปแบบนั้น
โดย
มันเป็นเรื่องทั่วไปดอกนะเนาะ เออๆบ่หยอกแซวตามโซเชียลอิหยัง
โดย
แต่ว่าถามถึงสารทุกข์สุขดิบชีวิตการเป็นอยู่ยังบ่เห็น
แม่น
อืม มันก้าวเข้าสู่วัยแบบสร้างโตแล้วเนาะบ่แม่นว่าเก็บหา
แม่น
เออ สร้างโตแล้วคือพากันช่วยกันสร้างกันเฮ็ดกันหา ได้โฟกัสหนุ่มทางใดบ่ว่าอยากคุยประเทศใดประเทศนั้นประเทศนี้
แม่นแหละ อืม หลักๆก็ต่างประเทศ หากแต่ว่าคันว่าบ่ได้แล้วก็ ก็ทางใดก็ได้
อะไรก็ได้เปิดกว้างเลย
โดย โดย
แต่ในใจลึกๆนี่คืออยากอยากคุยแบบไกลๆก่อน
โดย
เออ อันที่ผ่านมาหนุ่มลาวบ่แต่งไปนะ
แม่นแล้วหนุ่มลาว
คนหย่าฮ้าง
คนลาว
อ๋อ
คนบ้านใกล้
คนบ้านไกลอีก
โดย
โอ้เนาะหนุ่มไทยก็บ่เคยคุย
บ่เคย
ว้าสิบ่มีมาส่งเครื่องส่งของให้สิบ่มีผู้บ่าวเวียดบ่มาส่ง
หรือว่าไปซื้อเอาเอง
<laughs> ไปซื้อเองได้
โอ้ไปซื้อเอง
บ่
โดย
เยาวรสเพิ่นรับส่งอะผู้บ่าวเวียดผู้บ่าวจีนน่ะเนาะ
<laughs> ว่าไปตาอยากหัว
อืมเอาหลายคนก็ถามว่าโอ้มีแต่หนุ่มไทยว่ะหนุ่มเวียดบ่คุยบ่หนุ่มจีน
บ่รู้ภาษาเดะเฮ็ดแนวใดบัดนี้
เออนั่นได้ภาษาลาวแน่นอนที่มาอยู่บ้านเฮา
แม่นบ่
เนาะ
บางคนก็ได้บางคนก็สิ
เออ กำลังเรียน
ได้อยู่แต่ว่าบางทีก็
ได้หน่อยเนาะ
บางทีก็ฟังแบบเข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่นะเพราะว่าถ้าว่าเป็นหนุ่มไทยนี่เนาะภาษาไทยกับภาษาลาวพี่น้องมันก็การเว้าการจาก็
เข้ากันแบบเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์โลดเนาะ
แม่นแม่นแม่นก็รู้จักสำเนียงคล้ายคือกันนั่นนะ
โดย
เออ
ตัวนี้ก็มันสิฟังง่ายกว่านะ
แม่นๆเพิ่นก็เลยสนใจจะจีบโอ้ยังเงียบอยู่เนาะเอามื้อนี้มื้อแลงให้ได้ซะเนาะให้มีหนุ่มเข้ามาจีบรอตอบแชตบัดนี้เพียบ
บ่มีเวลา
เออ
สิอันว่า
แม่นบ่
แม่น
ตอบแชตนั่นแหละเนาะ
มีแต่สิถามว่าเวลาในการคุยเจ้าเนาะสะดวกต้มนี่ตอนใด
ได้อยู่ ก็สิเป็น อั่น ช่วง อั่น เที่ยงกับตอนแลงที่ปิดร้านแล้วหั้นนะ
ปิด โอ้ปิดร้านค้า
โดย โดย
ตอนแรกนี่ก็
จักโมงปิด
ประมาณสองทุ่มพุ่นแหละเนาะสองทุ่ม
โดย
ปิดบ่
สองทุ่มปิดบ่
ประมาณประมาณเก้าโมง โดย
อืมสามทุ่ม
ประมาณเก้าโมงแลงสามทุ่มพี่น้องเอ้ยครับถ้าว่าคิดเป็นทางประเทศไทยประมาณสามทุ่ม
แม่น
ถ้าว่าเป็นช่วงมัน
ก่อนนอนเนาะ
โดย แม่น
อ่าอย่าลืมมาแวะบอกฝันดีคุณนอกคุณในไปว่าซั่น
โดย
หนุ่มๆคือมักฮักให้เปิดอกเปิดใจคุยแล้วเนาะเอาแบบนั้นซะ
โดย
จังสบายเนาะ
นะอายุก็บ่แม่นว่า เด็กวัยรุ่นที่จะไปรอหลิ้นหั้นนะ
แม่น
คือได้ออกไปหลิ้นสังคมไสบ่
ไปอยู่โดย
ช่วงกลางคืนหรืองานหยังต่าง
ไปงานแบบว่าได้โอกาสไปงานแล้วก็จั่งไปหั้นนะ
ไปกับผู้ใดนี่ผู้บ่าวมารับ
บ่ ไปกับน้องสาว
<laughs>
ไปกับหมู่ มีแต่หมู่คู่ บ่มี
เออ
บ่มีคนรัก
เออแม่แม่ได้ไปนำบ่พ่อแม่
เออ บางทีก็ อ่า เป็นงานของพี่น้องพี่หยังก็แม่นได้ไปนำกัน
โอ
แม่
้
โดย
แม่พ่อเนาะ
โดย
แต่พ่อคือสิฮักห่วงขนาดเพราะว่าลูกคนเดียวเนาะ
ต้องห่วงเป็นธรรมดาหากแต่ว่าคือในปัจจุบันนี้ทางพ่อเพิ่นก็คือสิอยากได้ลูกเขยนะ
แม่น
มาซอยนะซอยเวียกซอยงานนั่นแหละ
ตาเวียกงานหลายขนาดอยู่นี่ฮะ
แม่น คันว่าสิห่วงไว้ก็แม่นอยู่แต่ว่า
เออ
ตัวเองก็มีอายุหลายหั้นนะ
ต้อง
ก็อยากเห็นอนาคตของลูกนั่นแหละเนาะเว้าง่ายๆก็อยากเห็นลูกเป็นครอบเป็นครัว
แม่น อยาก ว่าอยากเห็นหน้าหลานซ้ำบ่จักแหล้วเนาะ
เออบางทีเพิ่นก็อายุหลายอยากอุ้มหลานเด้ว่ะ <laughs>
<laughs> เออๆ
แม่นแหละ
ว่าซั่นเนาะ
โอ้ยเห็นปานใดเด้สิได้ลูกได้หลานนำหมู่บัดเนาะ
<coughs> เอาสิถามเบิ่งอนา เออถามเบิ่งอนาคตสาวเนาะถ้าว่ามีคนฮักนี่เจ้าอยากได้บุตรจักคนลูกฮะ
ประมาณสองคนก็พอแล้ว
เออวางคิดว่าวางแผนสองคน
โดย สองคนก็พอ
เออยิงหมด
กะเลี้ยงกุ้มเนาะ
ปันหญิงปันชายก็ได้
ยิงหมด ยิงชาย
ถ้าว่าเป็นไปได้ก็ปันหญิงปันชายถ้าว่าเป็นไปบ่ได้เป็นชายก็เอาเป็นหญิงก็เอาเฮ็ดได้ซะเพิ่นเกิดมา
แฝดเลย
แฝดเลยยิ่งดี
ให้แล้วเด้ โอ้
เออ <laughs> อ๋อได้แฝดยิ่งดีว่ะ
เออ ยิ่งดีเลยเกิดเทื่อเดียวเดะ
อยู่กรรมทีเดียวได้สอง
<laughs> ได้สอง โดย
ถือว่าคุ้มค่า
แม่น
<laughs>
ยิงนกบัดเดียวยิงปืนบัดเดียวนกสองตัวเพิ่นว่าเอ้ยอันนี้คือวางแผนอนาคตเนาะถ้าหากว่าสร้างครอบครัวนี่คืออยากได้บุตรสอง
โดย
สองคน
คน ถ้าเป็นไปได้เลือกคือหญิงและชาย
แม่น โดย
เออถ้าเพิ่นให้มาจั่งใดก็เอาถ้า
แม่น คันว่าเกิดมาแล้วแล้วก็สิเป็น บ่ว่าสิเป็นหญิงหรือชายก็เพิ่นเกิดมาแล้วก็รับเบิด
โดยโดย
อือโดย
เอาเนาะคือเราถามเกณฑ์ก่อนสิบ่ถามเรื่องวางแผนการสร้างครอบครัว
โดย
แบบสร้างมีฮอดลูกปานนี้ได้ <laughs> เนาะไอ้ลำไผ
<laughs> แม่น
เออเอาเนาะนี่คือถามแบบคร่าวๆไปก่อน
อันนี้ถือว่าคู่ฮักคนโอ้คนล้มก็ยังบ่ทันได้มีหากแต่ว่าวางแผน
อนาคต
พูนไปถึงดาวอังคารพู้นเนาะเพราะว่าพูดฮอดถามเรื่องลูกเรื่องหยังบ่ดี
แม่น เออคือวางแผนอนาคต
โอ้พี่น้องเอ้ยวางแผนไว้ก่อนถ้าว่าหนุ่มคนใดจริงใจพี่น้องเอ้ยพร้อมสิมาซอยสร้างซอยสามาเป็นผู้นำครอบครัวก็สามารถทักมาโอ้มาลมมาคุยนำทางน้องเพิ่นได้ตอนนี้ก็เปิดไฟเขียวอยู่พี่น้อง
โดย
แม่นเปิดไฟเขียวต้อนรับหนุ่มๆคือครั้งแรกได้มาเปิดนี่เนาะ
แม่นแล้ว
ครั้งแรกเปิดอกเปิดใจลงสู่โซเชียล
ครั้งแรก แม่น
ออนไลน์และเคยคุยที่คนที่มักฮักทีหลังนี่คบทางออนไลน์บ่หรือว่าแนวใด
อันใดก็
คนที่เลิกลา
คนที่เลิกราหะ ก็ อั่น เห็นมาซื้อเครื่องซื้อหยังนี่แหละ
แซวหยอก
โดย หยอกกันไปหยอกกันมาก็ขอเฟซขอ LINE หยังกัน แล้วก็แชตกันไปแชตกันมา
เออ
แล้วก็เที่ยวมาหลิ้นมาหยังนำ แล้วก็เกิดความรัก
โอ
แล้วก็
้
อ่า ได้ลมกันหลายปีเติบได้ ได้สี่ปีพู้น
โอ้ดูใจกันมาสี่ปี
จึงได้ โดย
จึงได้แบบตกลงปลงใจกัน
หั้นก็ยัง ก็ยังอยู่นำกันบ่ได้
ก็ได้อืมแต่งงานจะได้จัดงานเรียบร้อยบ่
โดย แม่นแหละ
ได้อยู่นำเพิ่นจักปีได้อยู่นำกันจักปี
อยู่ปีกับสามเดือนหนึ่งบ่
อืม
เพิ่นเป็นทหาร
โอ้โอ้โดยโดยโดยเออทหารเพิ่นมีราชการเนาะ
แม่นเพราะว่า
โดย
แต่ถ้าเวียกธุรกิจ
เพราะว่าเป็นเพราะว่าเป็นทหารนี่บางเทื่อก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะเพราะว่าข้าราชการบางเทื่อย้ายหั้นย้ายนี่ย้ายไปเหนือไปใต้หั้นนะ
โดย
ถ้าว่าเพิ่นอยากมาโอ้ลมนำอาจจะต่างแขวงต่างเมืองต่างประเทศมาแวะลิ้นนำอยู่เฮือนนี่ได้บ่
ได้
ต้อนรับเนาะ
โดย ยินดีต้อนรับ
ต้องได้นัดอิหยังบ่หรือว่ามาเจอโลดอยู่หั้นนี่
เออ เราก็ต้องนัดก่อนว่ามื้อนี้หั้นอยู่เรือนบ่ นู่นนี่นั่น
นัดเอาก่อนเลยเนาะ
โดย
บ่แม่นมาแล้วจู่โจมกัน
ว่างเวียกบ่ โดย
เวียกยุ่งอยู่ก็จู่โจมสิมาลิ้นนำกำลังขนถ่านขนเครื่องให้ลูก
กำลังอัน
เออ
อันกำกำลังกำลังมองอยู่เนาะบางเทื่อก็ทางน้องเพิ่นไปซื้อเครื่องซื้อหยังบัดมาแบบย้านบ่พ้อเพิ่นน่ะนะ
แม่น เหื่อย่อยเต็มอยู่
ก็มีตัวนั้นก็ดีพี่น้องเอ้ยถ้าว่าอยากมาลิ้นก็ต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนเนาะเพราะว่าเพื่อ
โดย
จะ
ความบ่ว่า
เรียบร้อย เตรียมตัว
ว่าง่ายก็เพื่อความบ่ผิดหวังนั่นแหละมาแล้วก็จึงได้พ้อโลดหั้นนะ
แม่น
อันนี้บัดบ่ได้โทรนัด
เห็นเห็นแต่ว่าเห็นแต่ว่าขายเครื่องอยากมาโลด
แม่นบ่ได้โทรนัดบัดมาบัดบ่พ้อบัดสิว่าโอ้ย
ขี้ตัวอีกแล้ว
ขี้ตั๋วบ่อยู่ก็ให้มาว่าซั่นนะ
อ่าแม่น
มีแต่ให้โทรนัดล่วงหน้าก่อน
เพื่อบ่เป็นการเสียน้ำใจเนาะ
โดย
แม่น
ว่าเราบ่อยู่เราก็จะได้แจ้งเพิ่น
แม่น แม่น
โดยโดยนั่นนั่นป๊าดผู้จบผู้งามคนผิวขาวเนาะเจ้าเพราะว่าบ่เลือกผิวชั้นวรรณะ
โดย
โดยถ้าว่าทาง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะหรือว่าอยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยคันว่าไปบ่ฮอดจอดบ่ถึกทักมาทางเฟซพี่น้องพี่น้องสิไปรับฮอดอันพุ่นรถสะพานไทยลาว
โดย
<laughs>
ได้ได้ทักมาโลดพี่น้องเอ้ยเออ
บ่ต้องห่วงเนาะ
เดี๋ยวจะไปดอกโดยเดี๋ยวจะไปกับบ่าวอำไพแหละ
โดยถ้าว่าอยาก
อ้าวพู้นแคมฝั่งโขงพู้นโลด
มาลิ้นนำทางน้องวานิดาเนาะมาทำความรู้จักลึงเคยแล้วก็ความสัมพันธ์กันให้หลายขึ้นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
น้องวานิดาชื่อม่วนเนาะ
โดย
ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึกทักมาทางเฟซทางไลน์ของ YouTube เฮาหรือว่าทักมาทางเฟซของน้องเพิ่นได้พี่น้อง
เฟซทางไลน์ แม่นโดยโดยโดยเอ้าการอบรมก็เวลาก็โดนสมควรเพิ่นสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะบัญชีก็อยู่นำเจ้าหมดบ่
แม่น
แม่นแล้ว
คิดไล่บัญชอกบัญชี
แม่น
รายรับรายจ่าย
แม่น
อ่าเห็นบ่
ว่า ว่ารายรับมื้อนี้ได้เท่านี้รายจ่ายมื้อนี้ได้เท่านี้
อืม
ขึ้นอยู่กับเพิ่น
เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นเฮาก็จะรบกวนเวลาก็โดนสมควรแล้ว
โดยเนาะเฮาก็รบกวนเวลาทางน้องเพิ่นก็โดนสมควรพี่น้องเอ้ย อยากขอขอบใจนำทางน้องเพิ่นเนาะที่สละเวลาอันมีค่าเนี่ยให้ทางบ่าวกับไผกับจิตอองได้ถ่ายทำคลิป
โดย โดย
ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมแล้วก็อยากขอขอบอกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องนำ
โดย
เอฟ ซี เฮา
โดย
หลายๆท่านหลายๆภาคส่วนพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ติดตามที่เป็นกำลังใจให้ทางบ่าวกับไผกับทิดอองตั้งแต่ต้นตลอดมาสำหรับคลิปนี้พอประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องไว้พ้อกันใหม่ๆในคลิป
เข้ามาเบิ่ง จน โดย คลิปหน้า
ต่อไปเนาะ
โดย
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดีเด้
สบายด
สบายดี
อ
โดย
ี
บาย